อย่าไปแหย่หนวดมังกร ฮ่องกง ความมั่นคงต้องมาก่อน ฮ่องกงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมื่อรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ได้บังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติกับเขตบริหารพิเศษแห่งนี้ ในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนเป็นประธานในพิธีสาบานตนรับตำแหน่งหัวหน้าคณะผู้บริหารฮ่องกงของนางแคลรี่แลมและทีมงานเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราลองมาย้อนมองกลับไปเมื่อคืนวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาเพียงชั่วโมงเดียวก่อนที่จะเข้าสู่วันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งปีนี้ครบรอบปีที่ ยี่สิบสาม ของการที่สหราชอาณาจักรอังกฤษได้ส่งมอบเกาะฮ่องกงกลับคืนสู่จีนแผ่นดินใหญ่เป็นมติของสภาประชาชนแห่งชาติ เอ็น พี ซี ในกรุงปักกิ่งว่าด้วยการจัดตั้งและการปฏิรูปกรอบกฎหมายและการบังคับใช้กลไกเพื่อพิทักษ์ความมั่นคงแห่งชาติภายในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงหรือกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติสำหรับฮ่องกงซึ่งมีเนื้อหาที่เป็นไปตามที่ประชุมใหญ่ของสภา เอ็น พี ซี ได้เห็นชอบหลักฐานพื้นฐานเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการไปแล้วทั้งนี้กฎหมายก็ได้บอกว่าไม่มีผลบังคับใช้ย้อนหลังแต่นับตั้งแต่วินาทีแรกที่มีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษากฎหมายก็มีผลบังคับใช้กับทั้งพลเมืองฮ่องกงชาวต่างชาติซึ่งมีถิ่นพำนักถาวรในฮ่องกงและพลเมืองต่างชาติซึ่งเดินทางเข้ามาในฮ่องกงตามที่ระบุไว้ในมาตรา สามสิบแปด ของ Basic Law ซึ่งมันเป็นกฎหมายพื้นฐานของฮ่องกงโดยถ้าหากมีการกระทำความผิดอาญาที่รวมไปถึงการแบ่งแยกดินแดนการล้มล้างอำนาจการก่อการร้ายการสมคบคิดกับกองกำลังต่างชาติที่รวมถึงการเรียกร้องให้รัฐบาลต่างประเทศใช้มาตรการคว่ำบาตรถือเป็นอาชญากรรมบทลงโทษขั้นต่ำสุดก็คือการบำเพ็ญประโยชน์และการปรับเงินและบทลงโทษจำคุกก็เริ่มต้นจากสามปีและสูงสุดคือตลอดชีวิตส่วนชาวต่างชาติอาจจะถูกเนรเทศในขณะที่การปลุกระดมและยุยงส่งเสริมให้เกิดความเกลียดชังและการเป็นปรปักษ์ต่อคณะผู้บริหารฮ่องกงและรัฐบาลกลางในกรุงปักกิ่งมีความผิดมาตรา ยี่สิบเก้า ของ Basic Law การทำลายทรัพย์สินสาธารณะซึ่งรวมไปถึงบริการยานพาหนะที่ใช้ในระบบขนส่งมวลชนซึ่งถือเป็นการก่อการร้ายซึ่งผู้กระทำผิดนอกจากจะต้องรับโทษตามกฎหมายแล้วจะไม่สามารถเข้ารับราชการและลงสมัครรับเลือกตั้งในทุกระดับได้ในขณะเดียวกันนั้นรัฐบาลกลางในกรุงปักกิ่งก็ได้จัดตั้งสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงก็มีระบบการทำงานและบุคลากรที่เป็นอิสระหมายความว่า มันไม่ขึ้นกับขอบเขตอำนาจของฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการในฮ่องกงโดยสำนักงานแห่งนี้สามารถแทรกแซงการพิจารณาคดีความมั่นคงที่ถือว่าร้ายแรงได้ซึ่งการไต่สวนของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติอาจจะกระทำเป็นการภายในหรือมีการส่งตัวผู้กระทำผิดไปเข้ารับการพิจารณาคดีที่จีนก็ย่อมได้อันหนึ่งคณะผู้บริหารฮ่องกงสามารถแต่งตั้งตุลาการพิเศษเพื่อไต่สวนคดีความมั่นคงและรัฐมนตรีด้านยุติธรรมก็สามารถใช้วิจารณญาณเองว่าสมควรจะตั้งคณะลูกขุนด้วยหรือไม่ทั้งนี้คำพิพากษาของศาลพิเศษในคดีความมั่นคงจะไม่สามารถอุทธรณ์ได้อีกนอกจากนี้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติก็ยังมีมาตรการเกี่ยวกับการเพิ่มความเข้มงวดและยกระดับการจัดระเบียบหน่วยงานต่างชาติในฮ่องกงมุ่งเน้นองค์กรอิสระและสื่อมวลชนแน่นอนว่าความเคลื่อนไหวของจีนที่ก่อให้เกิดความวิตกกังวลในโลกตะวันตกสหรัฐก็ได้เดินหน้าใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อทั้งฮ่องกงและก็จีนแม้ว่ารัฐบาลปักกิ่งก็ตอบโต้ในระดับเดียวกันแต่มาตรการที่จีนได้ดำเนินการมาตลอดในระยะเวลาที่ผ่านมาได้บ่งชี้ชัดเจนว่าจีนไม่แคร์แล้วก็ไม่มีอารมณ์ที่จะเพิกเฉยต่อความพยายามใดๆก็ตามที่มุ่งแทรกแซงกิจการภายในของจีนแผ่นดินใหญ่การประท้วงในฮ่องกงซึ่งรุนแรงถึงขีดสุดเมื่อในกลางปีที่แล้วมีคำขวัญปลุกใจซึ่งมีความหมายชัดเจนในตัวเองว่าหากพวกเรามอดไหม้ทุกคนก็ต้องเป็นจุนไปพร้อมกันกลุ่มผู้ประท้วงได้ขยายความว่าในเมื่อไม่มีความหวังแล้วที่จะนำพาฮ่องกงเป็นเอกราชฮ่องกงก็จะต้องฉุดจีนให้จมกองไฟไปด้วยกันยิ่งกว่านั้นเปลวไฟในฮ่องกงแม้จะมอดไหม้ไปมากแล้วก็ตามแต่การสุมไฟก็ยังมีอยู่จากภายนอกเพื่อเป็นการจุดกระแสให้พร้อมโหมกระพือได้ทุกเมื่อและบอกว่าในเมื่อรัฐบาลจีนทุกสมัยสามารถรักษาเสถียรภาพภายในประเทศได้เป็นอย่างดีมาโดยตลอดจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จีนแผ่นดินใหญ่จะมองสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นกับฮ่องกงซึ่งถือเป็นหนึ่งในเขตบริหารพิเศษของแผ่นดินใหญ่เป็นเรื่องที่จีนต้องจัดการให้สงบเหมือนกันหลังที่ได้ส่งสัญญาณเตือนมานานแล้วในที่สุดรัฐบาลปักกิ่งก็ได้ทิ้งระเบิดปรมาณูลงสู่ฮ่องกงด้วยการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงที่แม้มีรายละเอียดปลีกย่อยหลายมาตราแต่ก็สรุปความได้ภายในหนึ่งบรรทัดว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนับจากนี้ฮ่องกงต้องอยู่ภายใต้อาณัติของแผ่นดินใหญ่เท่านั้นและยังบอกว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงทุกคนของรัฐบาลปักกิ่งได้กล่าวเหมือนกันมาตลอดว่าจีนพร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนตลอดจนหลักการปกครองแบบสังคมนิยมซึ่งนายหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้กล่าวเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาว่าถ้าหากกล่าวถึงเรื่องนี้จีนก็ไม่เคยมีความคิดเปลี่ยนแปลงและก็ไม่เคยมีแผนที่ จะกำหนดนโยบายใหม่มาแทนที่ตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐก็ควรเลิกฝันกลางวันว่าจะสามารถข่มขู่เพื่อหยุดยั้งพลเมืองจีนจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนได้ซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยาวนานหลายพันปีและขณะนี้ก็กำลังเดินทางจากประวัติศาสตร์เข้าสู่ยุคสมัยใหม่ได้เรียบร้อยแล้ว